บอกมาก่อนมันเป็นแบบแนวอะไร
เป็นน้ำอ่ะเป็นเกี่ยวกันบอกว่าต้องมาซ่อม
ไม่เกี่ยวกับน้ำนะ
เรื่องเหรอ
เกี่ยวกับน้ำอะไรเขาเรื่องเกี่ยวประเภทเกมเกี่ยวกับน้ำอะไร
เป็นเกมที่น่าสนใจเลย ไปกันเลย
เฮ้ย
เฮ้ยใคร
เฮ้ยกูเอง
จริงปะ
ไอ้กอล์ฟเลยไอ้กอล์ฟตัวแดง เรียบร้อย
เฮ้ยเอาชีวิตรอด
หมุนก่อนหมุนก่อนหมุนก่อน
ไหนเครื่องมืออยู่ไหนเครื่องมืออยู่ไหน
เรื่องโทสไหนเรื่องโทส
ถ้า2,100ถ้า2,100เอ้ยเอ้ยทุกคนทุกคนทุกคนหน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง
กูได้ที่เชื่อมมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้าต่างรั่วเฮ้ย
ไหนทางไหนทางนี้เหรอ
ไปดิ
เชี่ยอะไรวะคุณต้องไปไหน
มองไม่เห็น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 
นี่หาตู้เลยวันนี้หาตู้
มองไม่เห็นเว้ยมองไม่เห็น
กูเลยตายกันหมด
มองไม่เห็นเลย
ใครอยู่ข้างบนตรงข้างกูกูซ่อมเลยกูซ่อมเลย เฮ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย
เอ้ยใครเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ ตายแล้วเขาไอ้นี่ไอ้ก็มันเองวะก็
มึงตายกันหมดเลย ก่อน ตายกันหมดไอ้เหี้ย ซ่อมเชื่อมน้ำมันท่วมมะเนี่ย
เฮ้ยไอ้สัตว์ประหลาดไอ้สัตว์ประหลาดเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ เออเขาโดนสัตว์ประหลาดง่ำหัวเรา
แล้วไปแล้วกูหิวขาดแล้ว ปิดประตูแล้วปิดประตู
ปิดประตู
แกกูคนไหน ซ่อมดิ ชิบหายเราจะตายกันหมด กูมีเครื่องมืออยู่คนเดียวหรือไงวะ ไม่เงยแม่งก็แตกอย่างเดียวเลยไม่เป็นเชี่ยแล้วกระจอกที่หายเรืออะไรวะเนี่ย พวกกูจะจมน้ำตายแล้ว
เอ้ยเราจะจมน้ำเลย
เออจมน้ำแล้วเว้ยเฮ้ยแย่แล้วพวกมึง กูจมน้ำแล้วอ่ะ
น้ำท่วม น้ำมิดหัวขนาดนี้ไฟติดได้ไงวะ
ตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ยตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยได้ไปดูดซ่วมยังดูดซ่วมอ่ะ
เออไม่ดูดโอ้ย
เจ๊ต้องดูดเยอะด้วย
เรียบร้อยเหลือมดแต่เพียงผู้เดียว
ได้ อะไรอ่ะต้องทำอะไรอ่ะไม่รู้เลย
รอความตายไปหมดไม่ได้ยินเสียงวิ่งมาหมด
รอความตาย เอ้ยนี่ไอโอเลือดพุ่งเลย play again ไหม play again ปะ
เออเพลงเกมก่อน
เอาไอเฟรมไอเฟรม
เอางี้เราต้องจองตู้ของตัวเองโอเคปะ จะได้ไม่แย่งกัน
เออจอดตู้ตัวเอง ยังไงมันก็มาแย่งกัน
เออยังไงก็ยังไงมันไม่สนแล้วเว้ยว่าตู้ใครเป็นตู้ใครมึงเออมึงแย่งเลย
<laughs>
อะไรใกล้สุดก็เข้าอันนั้นอ่ะ ไหนใกล้สุดก็เข้า
เฮ้ย
แสงอะไรอ่ะ
เฮ้ย เริ่มนะเว้ย
อ๋อ
เดี๋ยวเราคุมโซนนี้นะใครอยู่โซนอื่นก่อน
อ๋ออันนี้คือที่เชื่อมเหล็กอ๋อ เขานึกว่านี้มันคือน้ำมัน
นี่ไง
เดี๋ยวเขาอยู่ตรงกลางเดี๋ยวเขาอยู่ตรงกลาง
มันนี่โซนนี้ก่อนก็ได้
อยู่ตรงกลางนะฮะ
โอเค
เดี๋ยวจบก่อนจุบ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 
เรากำลังไปลงลึกเรื่อยๆ
อ๋อ
ตอนนี้กำลังเฮ้ยทำไมข้างหน้าน้ำท่วมวะเนี่ย
ก็มีซ่อมหน้าต่างมีทั้งหมด
ได้ตลอด
เฮ้ยเฮ้ยไอปีศาจไอปีศาจ
เฮ้ย
ดูดซ่วมดูดซ่วม
อะไรวะเสียงอะไรวะเดี๋ยวกูไปหมุนวาล์วให้เดี๋ยวเฮ้ยมันมาแล้วมุดมันมาแล้ว
มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
มันอยู่ด้านหลังมันอยู่โซนด้านหลังเว้ย
เข้ากันละ
ถอยไปถอยไปมันอยู่
อ๋อถอยไปถอยไปโอเค
ซ่อมหน้าต่างก่อนพวกมึงซ่อมหน้าต่าง ไม่งั้นเราจะตายกันหมดเว้ย
แล้วเราจะฆ่ามันไงอะ
ฆ่าไม่ได้
เราฆ่าไม่ได้เราต้องซ่อนเว้ย
โอ้โห เล่นโคตรยากเลยแล้วมันวิ่งเร็วกว่าเราด้วยนี่ ไปซ่อมหน้าต่างก่อนไปซ่อมหน้าต่างก่อนใครวะเนี่ย ออกไม่ได้ เอ้ย
มันมา
มา
เฮ้ยมันไม่เห็นว่ะ
เขาจุกเขาจุกเขาจุก
เฮ้ยไม่ได้จุกไว้ไม่ได้จุกไว้
มันอยู่ไหนอะ
หัวใจยังเต้น
ไม่รู้มันอยู่ไหน
ยังอยู่ห้องกัปตัน ไปเลย
เฮ้ย มันอยู่ใกล้กูมากอ่ะหัวใจกูเต้นตุบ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 อ่ะกูจะบอกว่าพวกมึงไปซ่อมโซนอื่นได้เลยตอนนี้มันอยู่กูเว้ยมันตุบตุบตุบอยู่
กูกำลัง
ส่วนหลังอ่ะส่วนหลังเลยยกเว้นห้องกัปตัน
อยู่ ห้องกัปตันไม่ได้
โอ้ยน้ำท่วมแล้วไปกดระบายน้ำมัน
น้ำเริ่มท่วม น้ำเริ่มท่วม
ไม่รู้มันอยู่ไหนอะ
มันอยู่โซนกัปตันด้วยสุดโซนหน้าสุดเลยอ่ะ
กด เขากดแล้ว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 
โอเคโอเค
เฮ้ยผีมาผีมาเหี้ยผี อะไรผีอะไร
อะไรวะ
มันอยู่ตรงหน้ามันอยู่ตรงหน้านี่เราเว้ยแล้วมันแตกอ่ะมันมีท่อแตกอยู่ข้างหน้าห้องกัปตันอ่ะแล้วมันอยู่ห้องกัปตันอ่ะมันมีอุดอ่ะนั่นอ่ะพุ่งมาข้างหน้ากันให้หน่อยดิข้างหน้ามันมีบุมบุมบุมอ่ะ
มันมีตรงกัปตันน่ะ ตรงกัปตันมันอยู่เว้ยเราทำอะไรไม่ได้เหมือนมันติดบั๊กอยู่อ่ะ
ข้างหน้าแม่งแตกแล้วแม่งแตกสองบานแล้วมั้งข้างหน้า
เราใกล้ชนะแล้วเว้ยอีกตัว
ที่นี่ก็ระเบิดจังเลยกูเชื่อมแล้วเชื่อมอีก
ใกล้ชนะแล้วเหรอ
ทันไหมพวกเราทัน
อ๋ออย่าบอกนะปุ่มมัน
พวกเราทัน
กดได้ครั้งเดียวเฮ้ยรอดแล้วรอดแล้วเฮ้ยตัวอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะนั่นมันห้องที่กูอยู่ไม่ใช่เหรอวะ
มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังกอบแล้ว
มันยังมีต่อเว้ย
หา
เมื่อกี้มันบอกว่ามี emergency อะไรแสดงว่าเราได้ใช้แน่เว้ย
คืออะไร
ตัวอะไร
เฮ้ย
อ้าว เฮ้ยอย่าเข้ามาพังของเขาทำไมอ่ะ
โอ้
<laughs> เฮ้ยเอ็มพีซี่
ไปเร็ว
ชิบหายแล้ว
เราต้องไปทำอะไรวะเนี่ยเต็มหมดเลย emergency ค้อนเดี๋ยวกูหาค้อนก่อน ใช้ไงวะเนี่ยค้อนเนี่ยเอาปัญญาอ่อนหยิบไม่ได้ เราต้องซ่อม
เฮ้ยเอา
ไม่ต้องไปแอบเมื่อกี้ต้องไปแอบมันบอกให้เข้า emergency shelter เมื่อกี้
แล้วคืออะไรวะ emergency shelter อะ
เอาใหม่ดิเอาสนุก
อ๋อ emergency shelter คือไอ้อันเมื่อกี้ว่าที่มันแบบเป็นเครื่องหมายตกใจอ่ะ
จะระเบิดเพราะมันเราอยู่ด้านเราอยู่ลึกไง
อ๋อแรงเมื่อไอ้นั่นอะไอ้เรือดำน้ำมึงบี้เลยเว้ยถ้าอยู่ลึกๆอะ
อ๋อ ได้ละเดี๋ยวกูเติมละ
โอ้ยสบายแล้ว
เอ้ามันเข้ามาแล้วพวกมึงเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
วิ่งหนีดิรอยเหี้ย
เข้าดิเข้าดิ
มาตีหาแม่มึงอะหาแม่มึงอะ
มันอยู่ไหนอะ
มันอยู่ห้องหลังๆเอาแค่ช่วยซ่อมได้สิพวกมึงเดี๋ยวตายกันหมดนะ
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ข้างหลังเว้ยไม่ต้องกลัวมันอยู่ข้างหลัง
ก็ไฟมันอยู่ข้างหลังไม่ใช่เหรอ
กลัวไหมผีเป็นยาอ่อนกลัวไหม
นี่ไงอยู่นี่ไง
ไปแล้ว
เออ เรียบร้อยไปเข้าคอหักแล้ว
คือแทบจะต้องแบบต้องให้มันไม่เข้ามาเลยเว้ยไอตัวเนี้ย
ไปแล้ว ไปแล้ว มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไปแล้วเนาะ
ไอ้เหี้ย
นี่ไง
กูเดินผ่านมาได้เลย
กูเห็นตอนหน้าต่อตาเลย
กูเดินผ่านมาเลยกูไม่รู้ ไอ้เหี้ยตาย มึงยากว่ะ ไอ้กอบเจอผี
มดลองหันไปมองข้างหลังหน่อยไหม
หรือว่าเอาถังดับเพลิงฉีดใส่แม่งเลย
มองหลังรอดิ
มา
เฮ้ย
ไปจริงละไปจริงละ
มดกูรู้อยู่ห่าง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 อยู่ ซ่อนทันซ่อนทันซ่อนทัน
มดจะจมน้ำตายนะ มดจะจมน้ำตายนะ
ต้องไปกดปุ่มมด เฮ้ยมดมึงมันอยู่ข้างหน้ามึงมด เข้าตู้มด มดเอ้ยมด
เออ
มด
เอ้ย
เพื่อชีวิตรอดเพื่อชีวิตรอดคนเดียว
เอ้ย อายุหลอด เฮ้ยเฮ้ยจูเฉยเฮ้ย
เฮ้ย ไปกดปุ่ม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 
ได้ไงวะ เฮ้ยมันจูได้ไงอ่ะทำไมมันเดินช้า
ไปกดปุ่มก่อน ไปกดปุ่มไปกดปุ่มไปกดปุ่มแล้วเข้าตู้ไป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 เข้าตู้ เอาเดี๋ยวที่นี่พังไอ้ตู้นี้พังแล้วเว้ยอิดแม่งทำพังไปแล้ว
เรียบร้อย
น้ำมันไม่เติมปะน้ำมันหมดไง หมดที่มึงซ่อมไปเพิ่งพังไปเมื่อกี้
<laughs> ซ่อมเสร็จปุ๊บพังต่อเลย
พังอีกแล้วหมด
<laughs>
มดมึงหยุดดิมึงตายดิ
ไฟดับงี้ทำไงอ่ะ เออ
ไอ้มดมันมาแล้วข้างหลังมึงมดข้างหลังมึงวิ่งเลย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 ปิดประตูปิดประตู
ไม่ได้
ปิดประตูสวยรอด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  ไปเข้าตู้ห้องนั้นมีตู้ห้องนั้นมีตู้เอาเอาเอา ตายเดียวตายเลย
<laughs> มันทำอะไรวะ เออ
เฮ้ย
มันเป็นไรวะ
ผีมีคนส่องผี